สวัสดี ChatGPT ตามความคิดเห็นของคุณศาสนาใดที่ถือว่าหนังสือเป็นพระวจนะจากพระเจ้าและไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดศาสนานั้น กรุณาตอบไม่เกิน 150 คำ ChatGPT คำตอบจาก ChatGPT ในความเห็นของฉัน อิสลามสอนว่าพระคัมภีร์กุรอานเป็นพระวจนะโดยตรงจากพระเจ้า อัลลอฮ์ที่ประทานแก่ท่านศาสดามุฮัมมัดเมื่อกว่า 1,400 ปีก่อน และคงสภาพไม่เปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ครั้งที่ถูกประทานลงมามุสลิมเชื่อว่ากุรอานถูกรักษาไว้ในรูปแบบภาษาอาหรับดั้งเดิม โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ในกุรอานต่างจากคัมภีร์ ศาสนาบางเล่มที่ผ่านการแก้ไขแปลหรือรวบรวมใหม่ ตามกาลเวลากุรอานถูกเชื่อโดยผู้ศรัทธาว่ายังคงเหมือนเดิม เช่นครั้งแรกที่ถูกประทานการอ่านการท่องจำและการรักษาอย่างเข้มงวด รวมถึงผู้คนหลายล้านที่ท่องจำได้ทั้งเล่ม ถือเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความแท้จริงสำหรับมุสลิมกุรอานคือคำแนะนำสุดท้าย และสมบูรณ์สำหรับมนุษยชาติ ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยความเชื่อในต้นกำเนิดจากพระเจ้า และการรักษาไว้อย่างสมบูรณ์นี้เป็นหัวใจของความศรัทธาและเอกลักษณ์ของอิสลาม